รู้ป่ะ นึกถึงวันนั้นน่ะ ที่เขาไม่เอาเรา เราแค่รู้สึกว่า เราไม่มีค่า เราไม่มีค่าในสายตาเขา แต่เราเองก็ลืมไปว่า เราเองก็อาจจะไม่ใช่ รองเท้าที่พอดีสำหรับเขา เขาก็เลยเลือกที่จะปฏิเสธเรา เขาไม่เอาเราก็คือเขาไม่เอาเรา เราได้แต่พูดคำว่าทำใจซะ แล้วเราก็ต้องเดินยอมเดินออกมา แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราอะจะมีคนใหม่ไม่ได้นะ รู้ป่ะชีวิตเราอะ มันต้องเดินไปข้างหน้ารู้ป่ะ เขาไม่เอาแล้วอะ ต้องทำใจ แล้วเราก็ไม่ควรกลับไปรักเขาอีก แล้วเราก็ควรที่จะทำตัวเองให้ดี พัฒนาตัวเอง และทำให้ตัวเองมีคุณค่า เขาจะได้เสียใจเสียดายเรา และเราจะได้มีคนใหม่ เราต้องเป็นคนแข็งแกร่ง รู้ไหมครับ?